รู้จักเพจนายหัวบอลพาเลาะไหมคะ
อ๋อรู้จักค่ะ
โกงว่ะ
ก็พอดีเตะบอลด้วยกันครับ
แล้วรู้จักหนูไหมคะ
รู้จักรู้จัก
กดติดตามเพจนายหัวบอลพาเลาะยังคะ
50-50ครับบอล
นี่โชว์กล้องเลยค่ะนี่ก็กดติดตามจริงนะคะ
อืมครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราอยู่ที่
ที่บ้านหนองหมูตำบลหนองเลิงจังหวัดบึงกาฬของพวกเราเองค่ะทุกคน
ใครรู้จักเพจนายหัวบอลพาเลาะ แล้วเราก็จะแจกให้เขาเลย
ใช่เลยค่ะแต่จริงๆพวกเราอยากแจกกันอยู่แล้วนะคะทุกคนก็ไปรอ
ได้กันทุกคนนะคะ
ใช่
ไปค่ะทุกคนเราก็จะไปดูทีมงานบ้านหนองหมูนี่ค่ะบ้านเปียวเองค่ะทุกคนว่าจะมีรู้จักนายหัวบอลไหมคะไปเลยค่ะ ค่ะ
แกงฉัน ยินฉันกะแกงฉันเปิดฟังว่าเดียว
พี่ชื่ออะไรคะ
ทั้งกอกทั้ง
พี่นัทค่ะก็จะถามพวกพี่ๆว่ารู้จักเพจนายหัวบอลพาเลาะไหมคะ
อ๋อรู้จักค่ะ
รู้จักแล้วได้กดติดตามหรือยังคะ
กดแล้วค่ะ
ไหนขอดูได้ไหมคะว่าพี่นัทกดติดตามจริงๆหรือเปล่า
ค่ะ
นี่ก็จะมารอดูนะคะ
อ่อน มันเวลาเขาตีน่ะ ตีเต็มมือออกอย่างเดียว
นี่
ตีกดเอามันเป็นบังคับเขาเติมจะออกก็บ่ออกแม่
ค่ะ กดติดตามจริงๆค่ะก็ มีกระเป๋ามามอบให้กับพี่นัทด้วย
เป็นการจังหวะบอลเอาเด้ออันนี้เด้อ
ค่ะ
ค่ะ
เอาไปนนท์ซัวดู
นี่
อืม
ขอบคุณนะ
ไหนใครติดตาม
ขอบคุณ
คะ
อีก
ค่ะพี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อยับค่ะ
พี่ รู้จักเพจนายหัวบอลพาเลาะไหมคะ
รู้จักค่ะรู้จัก
ได้กดติดตามหรือยังคะ
กดติดตามแล้วค่ะ
ขอ
ถ่ายรูปให้หน่อย
อนุญาตดูได้ไหมคะว่ากดติดตามจริงๆหรือเปล่า
ถ่ายเป็นไหมกด
นี่กดติดตามจริงๆค่ะทุกคนช่วยให้กล้องดูหน่อยค่ะ เย้ สำหรับคนที่รู้จักแล้วก็กดติดตามนะคะแล้วก็จะมีกระเป๋าสวยๆมาแจกพี่ยำนะคะ นี่ค่ะ นี่เลย
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะแล้วก็ฝากติดที่ติดตามเรื่องสตอรี่บ้านเขาที่กำลังจะถ่ายทำด้วยนะคะ
ครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะพี่ชื่ออะไรคะ
โชติครับ
พี่โชติรู้จักเพจนายหัวบอลพาเลาะไหมคะ
รู้จักครับ
รู้จักได้ยังไงคะ
ก็พอดีเตะบอลด้วยกันครับ
ก็
อ๋อแต่วันนี้ นี่เลยได้กดติดตามเพจหรือยังคะ
กดแล้วครับ
ขออนุญาตดูได้ไหมคะว่ากดติดตามจริงไหมคะ กล้องเลยค่ะ นี่ก็จะมอบกระเป๋าให้เลยนะคะก็ฝาก
ถ่ายรูปนะ
เรื่องสตอรี่บ้านเฮาด้วยนะคะเห็นอยู่ใช่ไหมคะ
เออ
สวัสดีค่ะ
โอ้คือว่าให้คุณนะครับน้ำยาน้ำยา
ขออนุญาตสัมภาษณ์ได้ไหมคะ
มารับเนี่ยมารับ มารับมารับ
พี่ชื่ออะไรคะ
เป๊ปซี่เป๊ปซี่ครับ
พี่แป๊บซี่ รู้จักเพจนายหัวบอลพาเลาะไหมคะ
รู้จักรู้จักครับ
แล้วรู้จักหนูไหมคะ
รู้จักรู้จัก
ได้กดติดตามเพจนายหัวบอลพาเลาะหรือยังคะ
50-50ครับบอล
ขออนุญาตดูโทรศัพท์ได้ไหมคะว่ากดติดตามจริงหรือเปล่า
ติดตามติดตามอยู่ครับ
โชว์กล้องหน่อยค่ะ
อ่า
ค่ะต่อไปนะคะ เราก็จะไปดูกันค่ะ มีคนข้างหน้าเลยค่ะลิงแล้วค่ะลิงแล้ว ขออนุญาตนะคะ สวัสดีค่ะพี่ชื่ออะไรกันคะ
เอาเล่นเล่นเลยเล่นต่อ
พี่ฟางพี่ชื่ออะไรคะอุ้ยหน้าตาคุ้นๆเหมือนนักแสดงเลยนะคะทุกคนชื่ออะไรคะ
นักแสดง
ตองค่ะ
พี่ตองนะคะ พี่ชื่ออะไรคะข้างหลังเลยกำลังยกเลยนะคะทุกคน
โอ
นะคะ
้
ก็อยากจะถามพี่ๆว่ารู้จักเพจนายหัวบอลพาเลาะไหมคะ รู้นะคะ แล้วพี่ฟางรู้จักไหมคะ รู้ค่ะ รู้แล้วได้กดติดตามหรือยังคะ ติดตามค่ะ ติดตามขออนุญาตดูได้ไหมคะว่าติดตามจริงๆหรือเปล่าก็เรามารอดูนะคะ ว่ากดติดตามจริงๆไหมนะคะ
กรรมการครับขอปิดตัว
นี่ค่ะกดติดตามแล้ว
หมายเลข4ออกนะครับ
โอ้เป็นแอดมินเลยนะคะ โอเคโกงว่ะ โอ้เรามีกระเป๋ามาแจกด้วยนะคะ แล้วพี่ฟางติดตามแล้วใช่ไหมคะ เราก็จะมี กระเป๋าสวยๆมาแจกพี่ฟางด้วยค่ะ
อ๋อ
สวัสดีค่ะ พี่ชื่ออะไรคะ พี่การ รู้จักเพจนายหัวบอลพาเลาะไหมคะ รู้จักแล้วพี่การได้กดติดตามไว้หรือยังคะ
ติดตามแต่ในหัวก็เป็นเพื่อนกันไปแล้ว
อ๋อต้องเข้าไปกดติดตามนะครับ
เป็นเพื่อนใน ได้โอเคถ้างั้นฝากกดติดตามด้วยนะคะ โอเคเราก็จะมีกระเป๋าสวยๆจากเพจนายหัวบอลพาเลาะให้กับพี่การนะคะ
ของตัว อืม
ค่ะสวัสดีค่ะ พี่ชื่ออะไรคะ
ครับชื่อแบนครับ
อะไรนะคะ
แบน
พี่แบนรู้จักเพจนายหัวบอลพาเลาะไหมคะ
รู้จักครับ
รู้จักในช่องทางไหนคะ
เฟซบุ๊กครับ
Facebook แล้วพี่แบนได้กดติดตามหรือยังคะ
ยังครับ
อ๋อ
ถ้ายังไม่กดติดตามรบกวนพี่แบนกดติดตามให้ได้ไหม
แล้ว
ได้ครับได้แล้ว
คะ
ตอนนี้เลยนะคะ
ถ้าเราพี่แบนกดติดตามนะคะทุกคนกำลังค้นหานะคะกำลังค้นหาเพจนายหัวบอลพาเลาะโอเค นี่กดติดตามแล้วนะคะทุกคนนี่ โอเค ถ้างั้นก็จะมีกระเป๋าสวยๆจากเพจนายหัวบอลพาเลาะมอบให้กับ พี่แบนเอาไว้ใส่เบียร์นะคะ สัมภาษณ์ได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อดาลี่ค่ะ
ดาลี่ใช่ไหมคะรู้จักเพจนายหัวบอลพาเลาะไหม
อ๋อรู้จักติดตามอยู่
ขออนุญาตดูได้ไหมคะว่ากดติดตามจริงๆหรือเปล่า
แย่วันนี้
นี่เลย ใช่ค่ะ นี่ก็กดติดตามเรียบร้อยแล้วนะคะ
ครับ
เราก็จะมีกระเป๋าสวยๆมาแจกคุณดาลี่ด้วยค่ะนี่เลยต้องยืนเลยสิคะ น้องทีมรู้จักเพจนายหัวบอลพาเลาะไหมคะ ได้กดติดตามหรือยังคะ ถ้างั้นพี่ขออนุญาตให้น้องทีมกดติดตามได้ไหมคะ
กดให้หน่อย
ที่13นะครับเปิดมาที่ด้านหน้า
นี่ ติดตามอยู่นะคะ พี่ก็มีกระเป๋าสวยๆมาแจกให้น้องทีมด้วยค่ะ นี่เลย ก็อยากจะถามพี่ก้องว่ารู้จักเพจนายหัวบอลพาเลาะไหมคะ
รู้จักครับผม
ได้กดติดตามหรือเปล่าคะ
กดติดตามครับ
ขออนุญาตดูได้ไหมคะว่ากดติดตามจริงหรือเปล่า นี่โชว์กล้องเลยค่ะนี่ก็กดติดตามจริงๆนะคะ
อืมครับ
ก็นี่เลยค่ะมอบกระเป๋าให้
อารมณ์เสียแหม